สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็นำมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมเป็นยุคต้นๆนะครับ เล่มนี้จะเป็นมีดขนาดควานช้าง ความยาวด้ามรวมฝักเขาจะอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เก่ามากๆเลยครับ เล่มนี้ เป็นมีดที่ ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับเนี่ยครับจะเห็นร่องรอยกัน กร่อนของใบมีดบางส่วนนะครับ เป็นมีดที่ นายพราน เขานำเข้าป่านะครับ เจ้าของเก่าเขาเป็นพรานนะครับ เล่มนี้ เป็นมีดควานช้างเลยครับ ยุคต้นๆนะครับ เสมาใบโพสไตล์ช่างชาวบ้านนะครับ เป็นโพแบบเต็มใบหรือโพยกต้นยุคต้นนะครับ ความยาวด้ามรวมฝักจะอยู่ที่ เก้านิ้วครึ่ง ดูความเก่านะครับ สวยงามมากๆเลย เป็นมีดควานช้างที่ สวยนะครับ แล้วก็ดูเรียบๆดี เหล็กเขาก็ เก่าๆเดิมๆนะครับ เนี่ยครับ ลายกระหนก ดอกไม้นะครับ สวยงามมากเลย ยุคต้นๆลวดลายก็จะยังไม่ค่อย มีตายตัว แล้วก็ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือเรื่องของความเก่าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติมากๆ อันนี้ซูมให้ดูนะครับ ดู ร่องรอยที่อยู่ตามร่องของมีด ก็จะพบความ งดงามนะครับ ฝีมือคนสมัยก่อนสุดยอดเลย ไม่ได้มีเครื่องมือเหมือนสมัยนี้นะครับ งานทุกชิ้นจะเป็นงานแฮนด์เมดหมดเลย การสลักลวดลาย การเข้าด้ามเข้าฝักของมีดนะครับ การตีมีด การส่วน ส่วนผสมของเหล็ก ทุกสิ่งทุกอย่างฝีมือคนล้วนๆนะครับ มีดควานช้างนี่ก็จะเหมาะกับ คนที่อยากได้มีดเล่มใหญ่ๆ หรือ ชอบมีดหลวงพ่อเดิมที่ มีความสมบุกสมบันนะครับ บางคนก็นำไปตั้งไว้ในห้องพระนะครับ ใช้ทำน้ำมนต์พรมตามตามบ้านเรือนอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าขนาดของเขาการที่เราจะพกพาไปก็คงไม่สะดวกใช่ไหมครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ยุคต้นๆนะครับ การเป็น เหล็กดำ เก่าสวย ข้างเขาก็ อุดได้แน่นดีนะครับ เล่มนี้อยู่กับผมมาค่อนข้างนานแล้วครับ แล้วก็เป็นมีดที่ สวยมากๆด้วย อืม คังแน่นแห้งเลยนะครับ สุดยอดพุทธคุณนะครับ พุทธคุณพุทธศิลป์ เก่าแก่สวยงามนะครับ นี่ ก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานปะปายนะครับ ของเก่าๆของชาวบ้านนะครับ ฝักเขาก็เป็นฝักไม้แต่ว่าหวายต้องไปรัดใหม่ เพราะว่าของเดิมเขามันชำรุดไปหมดแล้วนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่รัดเนี่ย รับรองเลยว่าคงต้องได้หาทำฝักใหม่กันแน่นอนนะครับ รัดก็จะมีช่างที่อยู่แถวพายุหะนะครับ เขารัด เขาก็จะรับ รัดหวายไว้นะครับ ซึ่งก็ไปส่งรัดมาก็ ฝีมือเขาก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าหวายเนี่ยจะไม่ได้เก่ามาพร้อมกับมีดนะครับ แต่ว่าการรัดออกมาก็ทำออกมาได้สวยสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วหวายก็เป็น ไม้มงคลไม้ที่มีอาถรรพ์อยู่ในตัวนะครับ ก็นำมาบวกผสมผสานกับวัตถุมงคล ของอ่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ก็จะยิ่งเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเข้าไปอีกนะครับ จะเป็นหวายเก่าหวายใหม่ก็แล้วแต่นะครับ พุทธคุณอยู่ที่มีดนะครับ อยู่ที่การ อธิษฐานจิตปลุกเสกเนาะ ก็แล้วแต่นะครับ ใครจะชื่นชอบสนใจศรัทธาอะไรยังไง ถ้าใคร ชอบมีดเล่มใหญ่ๆ ก็ควานช้างเล่มนี้นะครับ สวยมากๆเลย เก่าแก่ แล้วก็ใบมีดนี่ก็ ออกแบนๆนะครับ แบนๆใหญ่ๆ แต่ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้บางนะครับทุกคน ก็เข้ากันกับ ด้ามจับของเขานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิม สวัสดีครับ